ณรงค์พล Motor ซ่อมมอไซค์สวัสดีครับ วันนี้มี click i หัวฉีด มาเปลี่ยนคอท่อครับ เสียงมันดัง8 8 8 8 8เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไงกันดี เนี่ยครับ ขั้นแรกเราก็คงต้องถอดท่อไอเสียออกมาก่อนครับ เพื่อจะดูว่า <coughs> คอท่อผุบริเวณไหน เมื่อเราได้คอท่อออกมาแล้วเนี่ยเห็นที่ผุแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดคอท่อเก่าทิ้งกันเลยดีกว่า เนี่ยครับผมก็ตัดของเก่าทิ้ง เพื่อจะเปลี่ยนเอาอันใหม่เปลี่ยนเข้าไป ผมตัดยันแนวเชื่อมเดิมเลยนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ไฟเบอร์ไอ้ลูกหมูผมไม่มีกาดนะครับ ไม่ได้ใส่กาด ผมจะตัดคอท่อเก่าทิ้งนิดนึง เพื่อจะมาทาบกับคอท่อใหม่ เนี่ยมันทาบไม่ได้มันยัน เนี่ยครับผมจะเอาตำแหน่งเนี้ยไปทาบเนี่ยทาบกับของใหม่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาออกอ่ะเราไม่ได้เอาคอเนี่ยเราไม่ตัดออกอย่างเงี้ยเนี่ยมันทาบไม่ได้อ่ะไม่ใช่มันทาบไม่ได้มันทาบระยะมันไม่ชัวร์เนี่ยครับอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดออก <coughs> ตัดออกนิดนึงเพื่อจะให้มันทาบได้ระยะมันจะได้ใกล้เคียงหน่อยพอทาบแล้วผมจะเผื่อไว้สักประมาณเซนหนึ่งอ่ะพวกนี้ถ้าเกิดตัดยาวไปไม่เป็นไรนะครับ ยาวไปแล้วตัดทิ้งรอบสองได้ <coughs> แต่ถ้าตัดสั้นไปเนี่ยเราต้องเสียเวลามาต่ออีกมาต่อให้มันยาวแล้วมาตัดอีกรอบนึงมันจะเสียเวลาไปใหญ่นี่ผมใช้แท่นตัดใหญ่ตัดนะครับผมมีแท่นตัดใหญ่ ตัดแล้วก็มาใส่เพื่อที่ว่า เราจะต้องวัดตัดอีกรอบนึงไม่งั้นมันยาวเกินมันวัดตัดไม่ได้ ถ้าใครไม่อยากต่อกับตัวรถก็ทำจิ๊กไว้ต่อข้างนอกก็ได้นะครับ ก็สะดวกดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาใส่ปลายท่อนะครับ แล้วก็วัด เมื่อวัดได้แล้วเราก็ ถ้าเป็นclick iมันต้องถอดฝาครอบหม้อน้ำออกด้วยครับเพราะมันเวลาเชื่อมมันเดี๋ยวจะโดนไอ้รอยเชื่อมไปโดนฝาท่อฝาครอบหม้อน้ำจะละลายได้เราใส่แล้วเราก็วัดระยะให้ได้ก็ตัดจากตัวรถเลยครับ อย่าลืมนะครับ ลูกหมู4 นิ้วเนี่ย เป็นเครื่องมือในงานช่างที่อันตรายที่สุดชิ้นหนึ่งเลยนะครับ การใช้ต้องระวังด้วยนะครับ ต้องใส่การ์ดนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่การ์ด ก็ต้องเตือนกันไว้ก่อนนะครับบางอย่างก็ทำตามได้ บางอย่างก็ไม่สมควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แต่การตัดลูกหมูเนี่ยครับต้องใส่การ์ดนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่นะ ผมบอกไว้ก่อน ก็ ต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับ ทีไปทำตามเดี๋ยวก็ เอ๊ะทำไม ผมทำผมไม่เห็นใส่เลย แต่จะมาให้คนอื่นเขาใส่ได้ไง อันนี้ท่านก็ลองใช้จักรยานในการรับชมดูแล้วกันนะครับ ว่ามันอันตรายก็ถึงชีวิตนะครับ หินเจียลูกหมู4 นิ้วเนี่ย อันตรายมากๆครับ ยิ่งเป็น7 นิ้วยิ่งเลิกเลย เมื่อเราได้ที่แล้ว ตัดต่อได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ มาเชื่อมแต้มกัน การเชื่อมกับตัวรถแบบนี้ครับ ต้องถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับหรือถอดฟิวส์ออกก็ได้นะครับ แต่ผมก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอีกแล้ว2 ตัวอย่างแล้ววันนี้ ผมไม่ได้ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับผมไม่ถอดฟิวส์ออกด้วย แต่ว่าผมเอาสายดิน คีบไว้ตำแหน่งที่ใกล้ชิ้นงานที่ผม บริเวณจะเชื่อมมากที่สุดครับ ผมจะคีบไว้บริเวณที่ผมเชื่อมเลยใกล้ๆรอยเชื่อมเลย ก็ ใช้จักรยานในการรับชมเอาแล้วกันครับ อะไรปรับใช้ได้ก็น่าจะ ลองใช้ดูครับอะไรใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไป เมื่อเชื่อมแต้มไปแล้วก็ เอามาเก็บรอยเชื่อมด้านนอกครับ ก่อนจะเชื่อมรอบนะครับให้เชื่อม ฝั่งตรงข้ามไว้ก่อนนะครับ เชื่อมยึดไว้ก่อนครับ เชื่อมฝั่งตรงข้ามแล้วก็ ถึงจะไล่เชื่อมให้รอบได้นะครับ ถ้ามีสีสเปรย์ ก็เอาสีสเปรย์สีดำนะครับ เก็บรอยเชื่อม สักหน่อยก็ดีครับจะทำให้งานดู เรียบร้อยขึ้น แล้วเราก็มาใส่ ท่อเสียคืนกันเลย ก่อนใส่อย่าลืมดูประเก็นนะครับ ถ้ามีประเก็นแท้ของเก่าให้เอาประเก็นแท้นะครับแต่ถ้าอยากประเก็นยังไม่หายไปไหน ถ้าจะเปลี่ยนใหม่เป็นประเก็นแท้ก็ดีครับ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่โดยปกติแล้วพวกเราก็ประเก็นต่อไม่ใช้ของเทียมกัน แต่ใช้ของเก่าของแท้ก็จะดีกว่ามากครับเพราะมันแข็งดี เวลา ขันแล้วมันไม่ค่อยยุบอ่ะ ก่อนจะ <coughs> ส่งงานก็อย่าลืมติดเครื่องทดสอบการ รั่วซึมก่อนว่ามันดังแป๊ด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 หรือเปล่า ถ้ามันเงียบ ก็โอเคที่ส่งงานได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การเปลี่ยนคอท่อ click110i ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับ